สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปกินบุฟเฟ่ Wisdom กันค่ะ คือที่ผ่านมาสองครั้งเราไปกินที่เวสเกตใช่ป่ะ
ตอนนี้พาพารากอนอยู่
ครั้งนี้จะไปกินที่พารากอนอ่าเพราะว่าชวนเพื่อนไปเออจะดูว่าเหมือนกันไหมก็น่าจะจะเหมือนนะ
จะดูว่าเหมือนกันไหม
แต่สถานที่แค่อาจจะแตกต่าง แล้วก็วันนี้ไปป้ายยาเพื่อนด้วยส่งรูปไปให้เพื่อนดูส่งแบบเนี่ยเออชวนเพื่อนไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนัดเพื่อนไปกินพบปะสังสรรค์ด้วย ปกติที่เรากินอ่ะเราจะกินอ่าแบบที่ราคา เออเหมือนมันจะมี step หนึ่ง step สองอะไรไปเรื่อยใช่ไหมเรากิน step สองที่มันพันสองกว่าพันสองเก้าเก้าใช่ป่ะแต่วันนี้จะถอยลงมากินอยู่ที่เก้าเก้าเก้าแล้วก็อ่ามันจะมีบางเมนูอ่ะที่หายไป
พันสองเก้าเก้า
อ่าเดี๋ยวป้าจะบอกอีกทีใช่ไหมอะไรหายป้านี่ศึกษามาอย่างดีนะ
ต้องท่องไว้ก่อน
ท่องไว้เลยอ่า <laughs> คืออะไรบ้าง
สิ่งที่หายไปเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเป็นเมนู western เนี่ยก็สเต็กเนื้อของป้าหายไป
อ้าวจริงเหรอแล้วป้าไม่เสียใจเหรอ
พูดพูดไม่เป็นไรพูดถึงเฉพาะเมนูที่บ้านเรากินนะเออ
ที่เรากินเออจริงๆมันหายไปมากกว่านั้นแหละแต่ว่ามันเป็นเมนูที่บ้านเรากินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ แล้วก็หอยเชลล์อบชีสหายไปของแม่
โอ้เศร้าเลยนะเนี่ย
แล้วก็ ไอ้กุ้ง อาหารไทยจะเป็นกุ้งไอ้ซอสเลยนะมาโยศรีราชามาโยหายไป
วันนั้นก็อร่อย
อืมแล้วก็อาหารจีนเนี่ยไอ้พวกกระเพาะปลาอะไรเนี่ยหายไปไม่เป็นไรใช่ไหมแล้วก็ไอ้เนี่ยกุ้งทอดแต่ที่มันห่อฟองเต้าหู้อะหายไป
อ๋อก็เพราะว่าไม่กิน อ้าว จริงเหรองั้นเราขยับขึ้นได้ไหม
จริง
เก้าเก้าเก้ามันก็ยังมีอะไรที่ให้กินอีกเยอะแยะมากมายแหละใช่ไหม
แล้วก็ คราวนี้เขาปรับเมนูใหม่
มีไอเนี่ยอยากกินมากเลยซาลาเปาทอดอ่ะ
ซาลาเปาทอดเมื่อก่อนเป็นเมนูพิเศษที่เราเคยกินตอนนี้ยัดเข้ามาอยู่เมนูเอ่อเขาเรียกอะไร
พี่เออเขา <laughs> เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเมนูที่นี่ไปแล้วเห็นนั่งดูนั่งนั่งดูรีวิวนั่งท่องอย่างเลยใช่ไหมกิน
เมนู standard ก็อย่างหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอด
ตอนตอนแรกก็เป็นเมนูพิเศษเหรอ
ตอนนี้ย้ายเป็นเมนูหลัก
อ๋อดีดีดีอันนั้นอร่อยมากเลยอ่ะอันนั้นก็ชอบ
ส่วนเมนูไอ้ถูกสุดเนี่ยระดับถูกสุดเนี่ยที่เราชอบกินนะเดี๋ยวสรุปให้
มีอะไรบ้าง
ก็จะมี
ขนมจีบฮะเก๋า
เอ่อขนมจีบฮะเก๋าเนี่ยมีอยู่
เออขนมจีบอร่อยมาก
เอ่ออย่างกุ้งแม่น้ำอ่ะผ่าหลังก็ไม่มีแล้วจะจะเปลี่ยนมาเป็นเป็นกุ้งแม่ผ่าตัวน่าจะเล็กลง
ไม่ผ่า แล้วเป็นแม่ละแม่น้ำเหมือนกันป่ะ
แม่เดี๋ยวป้าผ่าให้เป็นกุ้งแม่น้ำผ่าเหมือนกันที่เรากินกันประจำเนี่ยพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยววากิวอะไรพวกนี้ยังอยู่
ก๋วยเตี๋ยวเหนือเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
พวกซูชิเราไม่ค่อยได้กินอยู่แล้วใช่ไหม
เออซูชิเราไม่กินแล้ว
อ๋อก็ก็นี่ของป้าหายไปเนี่ยไออะไรนะ
เนื้อย่างไบโอบะ
เนื้อไบโอบาที่เมื่อก่อนเป็น
ที่มันมีเตาใช่ไหมแล้ว
เอ่อนะแพ็กเกจถูกสุดไม่มี
เออแล้วมีใบไม้แล้วเอาเนื้อบางๆวางอันนั้นน่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน มาถึงแล้วโอ้สาขานี้มันดูคนคึกคักกว่าที่เวสเกตเยอะมากเนาะ
เฮ้ยแต่โตโล่งเยอะ
ใช่ อ่ะแล้วเพื่อนฉันอยู่ไหนอ่ะ
เราไม่เห็นเพื่อนเราเลยเพื่อนมาถึงยังเหรอ
เออ มาแล้ว
อือหือ
อ่ะใช่ค่ะ อ๋อส่งแล้วเหรอ เป็นขอโทษนะ
นี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา
มันยุ่งพอดี
จะสั่งไม่ใช่หรอ
เราไม่ได้สั่ง
เอ๋สั่งนี่อาจจะมีเมนูที่ปกติเราไม่เคยกินเนี่ยพวกของดิบเนี่ยนี่ของเพื่อนสั่งอลังการมากเลย
มันคือ อ๋อปกติเราไม่เคยกินของดิบ ใช่
ให้เพื่อนรีวิวด้วยนะเป็นไงบ้าง
ให้เพื่อนรีวิว
นี่ก็ไม่เคยกินเนี่ยสเต็กหมูเป็นไงลองกินสิ
สเต็กหมูเหรอ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนทำไมเพื่อนใช้ตะเกียบกับมีด
พี่บอง
ดูไม่ค่อยโปร
นี่ไงคุณแม่รีวิวเร็วอันนี้ที่เราชื่นชอบอ่ะ
อ่ะซาลาเปามา อันนี้ที่เราสั่งเหรอ ทำไมมาเร็วจัง
ใช่ของเราว่าหรือของเพื่อน เพื่อนสั่งไหมเพื่อนไม่สั่งอ่ะเรากินก่อนเลย
อ๋ออ่ะ
ขอด้วยได้ป่ะ
อ้าวนึกว่าจะจิ้มให้ฉัน อืม
อืมอร่อยมาก
อันนี้นะคะ มันเป็นซาลาเปาข้างหน้าจะหวานหวานใช่ไหม แล้วก็ ข้างในเป็นไส้หมูแดงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู อย่างนี้ค่ะ เห็นไหม
อ๋อเนี่ยคุณแม่ดูกุ้งไซส์เขาดิเล็กมากเห็นไหมนี่กุ้ง
เนี่ย อ๋อ
อ่ะเนี่ยซาเปา
เอาอะไรก็แกหมดแล้วว่า
ใช่ สลัดปลาเงิน เป็นไงแบบ สั่งแบบว่า เยอะมาก อันนี้น้ำแค่ใช่ไหม อันนี้ไข่ตุ๋นของเรา มามาย้ายมาข้างใน
เทมปุระมาแล้วนะ
อืมมา
นี่เติมจิ้มอะไรอ่ะ
แม่ของเราสั่งมาเร็วอ่ะ
นี่วาซาบิ
เออ
อันนี้เขาสั่งปะทรัฟเฟิล
ใช่ใช่ อันนี้ซุปเห็ดทรัฟเฟิลของพี่อู๋อ่ะ กินแล้วนะ
ดูสิรสชาติเหมือนสาขานู้นไหม
อืม อร่อยมากมันเนาะ
นี่วาซาบิจริง
นะ
วาซาบิจริง
มันมีปลอมด้วยเหรอ
อ๋อวาซาบิแบบขูดจากต้นเลยไงใช่ไหม
ผงไงอันนี้มันเป็นเสี้ยนเสี้ยนของจริง
อ๋อ คืออันนี้เหมือนกับ
อืม
เลยอ่ะ
ขูดมาจากรากไม้เลยอืม
สดสด
ปลอมก็เป็นผงผงละลาย
อ๋อ
อืม
เพื่อนกินซุปไอ้นี่ยังทัฟเฟิลอ่ะ
กินแล้วอร่อยมาก
อร่อยมาก อย่างที่ป้าพูดบ่อยๆนี่ขนาดขนมปังยังอร่อยเลยใช่ไหมคุณแม่
อืมอืม คือเรามาช้าเพื่อนเลยมาเข้ามากินก่อนก็เหมือนแกมาก่อนเราไม่นานนี่ทำไมกินไปตั้งหลายเมนูแล้วอ่ะ
นาน เราหลง หาไม่เจอ
นี่แล้วมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะสีอ่ะ
อืมตำแหน่งร้านหายากนิดนึงมันอยู่ใน
มันอยู่เหมือนอีกปีกหนึ่งอะเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรไม่เรียกไม่ถูก
ก็ตรงนี้มันปิดไปหรือเปล่าเราเลยมาถึงไม่ทะลุไงเราก็งง
ใช่ใช่ เธอต้องทะลุห้างมา
ใช่ต้องเดินทะลุห้าง
ที่แกสั่งอะไรแปลกๆเขากินหน่อยนะ
เอ่ออันนี้ อ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้
กินอะไร
ไม่มีผัดไทยด้วยเหรอ
กุ้งทอด
ทำไมมันมีอ่ะทำไมเราทำไมเราดอมดูดูไม่เห็นเลยวะ
นี่ไง
ฮะ
ผัดไทยอยู่ในไทย
เราขอผัดไทยได้ไหมแต่แกเอากุ้ง
อ๋อ
กินกินก่อนเลยกินก่อน
ไป
ได้เอากินเลยกินเลย
เลย
อ่ะ
อันนี้ของไทยอ่ะไม่มีเส้น
อืม
ของพี่อู๋ อ๋อซอสมันจะอยู่นะมันคือ อ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งทอด ซึ่งซอสเนี่ยมันจะน่าจะอยู่ตรงนั้นบ้างแต่เรากินเข้าไปเลยเลยโดยไม่จิ้ม
เมนูเนี้ยเหมือนไม่เหมือนสาขานู้นนะคุณแม่
ใช่มันมันเราสั่งสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งแต่อันเนี้ยมันเผ็ดมากมันมันมันซอสใส่แต่มันมัน
มารอบแรกเลยนะ
อาจจะใส่ซอสเยอะ
เราว่ามันไม่มันไม่เหมือน อันนี้คาโบนาร่านี่ของเรา
แล้วก็กุ้งเทมปุระเนี่ย
แล้วก็ พี่อู๋บอกว่าไม่เหมือน
มาแปลว่าที่นี่ไม่ไม่ค่อยอร่อยเนี่ยแป้งมันเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยว
แป้งมันแผ่ เออ มันไม่เหมือนใช่ไหมแต่อย่างอื่นก็เหมือนนะ
อืม อย่างอื่นเหมือน
อืม ไม่มันไม่เหมือนเป็นเพราะว่าคนละราคาหรือเปล่าเทมปุระของของราคาแพงอาจจะอีกเป็นกุ้งอีกแบบหนึ่งอันนี้ตัวเล็กมากเลย
อืม เออใช่ เพราะปกติเรากินราคาแพง
ได้ปกติเราจะกินพันสองเก้าเก้าไง
แต่ครับพวกนี้
หลักปาเงิน ไม่ใครเอามาเลย
อร่อยเราไม่เคยกินจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนเมนูที่เราเคยกินมีเปล่า
น่าจะน่าจะมีนะแต่ว่าไม่เคยกินนี่เรากินน้ำส้มยูสุโซดายูสุโซดา
อร่อยอร่อย
ก็อร่อยเหมือนกัน
บาร์กินช็อกโกแลตเย็นช็อกโกแลตเย็นไม่อยู่ในเมนูก็ให้เขาทำได้
อ่ะตอนนี้เพื่อนหนีไปคนหนึ่งแล้วอิ่มมากไม่ใช่คือเขามีประชุมไงทำงานแล้ววันนี้เป็นวันธรรมดาก็แวบมากินตอนกลางวันก็ต้องรีบกลับไปทำงาน
แม่กินซาลาเปาไปสามลูกเหรอ
อ่ะ ใช่มากินสามลูกแล้วขนมจีบอีกนี่อ่าแล้วก็นี่มีผัดไทยผัดไทยก็อร่อยนะเมื่อกี้สั่งมาแล้วโดนโดนเพื่อนตกไป
อ่ารีวิวซิคุณแม่สาขานี้ป้าว่าเห็นที่ชัดคืออาหารเร็วเร็วกว่าสาขานู้นเร็วมาก
สั่งมาใหม่ อ่าเร็วมาก เร็วมากกดสั่งไปปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ
คือสาขานู้นนะสั่งแล้วก็บางทีหายไปนานนะหายไปนานต้องตาม
อืมต้องตามอืม
อันนี้มาเร็วมาก
อันนี้เร็วมากแล้วก็ รู้สึกว่ามันคึกคักกว่าที่นู่นนะมันคึกคักกว่าที่นู่นมันจะเหมือน
เออ เงียบเงียบ
เล็กกว่านี้ป่ะหรือเท่าๆกันแต่ว่าที่
ที่นู่นนั่งสบายกว่าที่นี่โต๊ะมันคับแคบแคบ
เออมันมัน ใช่ที่นู่นมันจะโล่งๆ
อืม
คนน้อยๆเงียบๆที่นี่แบบคึกคัก
แล้วราคานี้รู้สึกว่าเป็นไงฮะ
ก็โอเคนะโอเคอยู่
แต่หายไปหลายอย่างเหมือนกัน
ใช่หายไปหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าก็กินได้อยู่จริงๆก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดเนี่ยมัน ข้างในมันก็คล้ายๆตัวเกี๊ยวกุ้งทอดที่หายไปนะเพียงแต่ว่ามันมีก๋วยเตี๋ยวมาแรปแค่นั้นเอง อืมพอทดแทนกันได้ อ่ะ ก็หลังจากกินมานะคะมันมีความรู้สึกว่าหลายอย่างมันจะไม่เหมือนสาขาเวสเกตคือเมนูเหมือนกันแต่ว่ารสชาติแตกต่างรายละเอียดแตกต่างนะอย่างเช่นช็อกโกแลตลาวาเนี้ยจำได้ของเวสเกตคือเจาะแล้วแบบลาวาไหลออกมาแล้วแบบอร่อยมากอันเนี้ยมันไม่ค่อยลาวาเท่าไหร่แต่เค้กมันก็อุ่นๆนะแต่มันไม่ไหลอ่ะแล้วก็พอมันไม่ไม่ค่อยลาวามันจะแบบมันจะขมๆไงไม่รู้อ่ะอืม
แต่ที่ต่างกันอีกก็มีผัดไทย
ผัดไทยผัดไทยรสชาติไม่ค่อยเหมือนกันแล้วก็จะมีสปาเกตตี้อันนึง
รสชาติไม่เหมือนกันเลย สปาเกตตี้ก็ไม่เหมือน
พริกแห้งเบคอนอ่ะมันมันไม่เหมือนไม่รู้
เหมือนน้ำหนักมือเชฟอาจจะต่างกัน
เชฟ ต่างกันเออสรุปว่าก็ ชอบที่เวสเกตมากกว่าถ้าคราวหน้าไปกินอีกก็ไปกินที่เวสเกตเพราะไปกินมาสองครั้งแล้วก็ยังแบบชอบถูกใจนะคะ
คนก็โล่งกว่าอ๋อแต่อาหารมันรอนานนะคุณแม่
คนโล่งกว่า ใช่ใช่แต่ที่เนี้ยที่พารากอนดีมีข้อดีอย่างมากคืออาหารเร็วเร็วมากสั่งปุ๊บมาปั๊บสั่งปุ๊บมาปั๊บอย่างนี้เลยอ่ะ อืมโอเคค่ะก็ลองดูนะคะใครไปกินสาขาอื่นแล้วเป็น
ปากเลอะ
แล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้หรือมีอันไหนดีไม่ดีอะไรก็แนะนำมานะคะบ๊ายบายเอา
อ๋ออีกอย่างหนึ่งเป็ดปักกิ่ง
จะบ๊ายบายแล้ว
เป็ดปักกิ่งอันเนี้ยหนังไม่กรอบ
อ๋อสาขาพารากอนเมื่อกี้
อาจจะเป็นแค่วันนี้หรือเป็นเทปตัวนี้ก็ไม่รู้นะแต่
เออไม่รู้วันนี้กินแล้วหนังไม่กรอบค่ะ
ใช่
อืมปลาไม่ happy เลยโอเคอ่ะลากันไปก่อนบ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเล่นพูดเล่น